ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ในเอเชียใต้ ภูมิภาคเอเชียใต้ตั้งอยู่ระหว่างภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทางเหนือติดกับภูมิภาคเอเชียตะวันออก ภูมิภาคนี้มีรูปร่างเป็นรูปสามเหลี่ยมมีฐานอยู่ด้านบน ลักษณะเหมือนรวงผึ้งที่มีน้ำผึ้งกำลังหยด ประกอบด้วยประเทศต่าง ๆ เจ็ด ประเทศ โดยตั้งอยู่บนภาคพื้นทวีป ห้า ประเทศ ได้แก่ อินเดีย ปากีสถาน เนปาล บังกลาเทศ ภูฏาน และตั้งอยู่ในภาคพื้นสมุทรสองประเทศ ได้แก่ ศรีลังกา และมัลดีฟส์ สภาพภูมิศาสตร์ของเอเชียใต้มีขอบเขตที่ชัดเจน ทางตอนเหนือเป็นเทือกเขาสูง ทางฝั่งตะวันออกและตะวันตกเป็นมหาสมุทรล้อมรอบ และมีพื้นที่ที่เป็นเกาะและหมู่เกาะทางใต้ของภูมิภาค ลักษณะประเทศเช่นนี้ทำให้ในอดีตการเดินทางเข้าออกจากภูมิภาคค่อนข้างที่จะลำบาก
ชาวเอเชียใต้จึงนิยมตั้งถิ่นฐานอยู่ภายในภูมิภาคของตนมากกว่าเดินทางออกไปยังถิ่นอื่น จึงมีชนพื้นเมืองที่สืบเชื้อสายมาถึงปัจจุบัน เช่น พวกดราวิเดียน พวกทมิฬ แต่ก็มีประชากรบางส่วนเดินทางออกมาค้าขายและเผยแพร่วัฒนธรรมในดินแดนอื่น เช่น ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ติดต่อและรับวัฒนธรรมอินเดียมาตั้งแต่อดีต อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการเดินทางเข้ามายังภูมิภาคเอเชียใต้ในอดีตจะมีความยากลำบาก แต่ภูมิภาคนี้ก็เคยถูกชนต่างถิ่นอพยพเข้ามาปกครองและตั้งถิ่นฐานสืบมาจนถึงปัจจุบัน เช่น พวกชนเผ่าอารยัน อพยพเข้ามาจากเอเชียกลางเมื่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช และพวกมุสลิมที่อพยพเข้ามาตั้งแต่ประมาณคริสตศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อย
เส้นทางที่ชนต่างชาติใช้เดินทางเข้ามายังภูมิภาคนี้เรียกว่า ช่องเขาไคเบอร์ อยู่ในเขตเทือกเขาหิมาลัยทางตอนเหนือที่กั้นเอเชียใต้ออกจากภูมิภาคอื่น ถัดจากเขตเทือกเขาทางตอนเหนือลงมาเป็นบริเวณที่ราบภาคเหนือ มีที่ราบลุ่มแม่น้ำกว้างใหญ่ บริเวณนี้เป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมโบราณของเอเชียใต้ อย่างอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ที่ราบลุ่มแม่น้ำสำคัญได้แก่ ที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุ ปัจจุบันอยู่ในประเทศปากีสถาน ที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคาในอินเดีย ที่ราบลุ่มแม่น้ำพรหมบุตรในอินเดียและบังกลาเทศ เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำในภาคเหนือเป็นบริเวณที่มีประชากรเชื้อสายเผ่าพันธุ์ต่างๆ ตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งพวกดราวิเดียนซึ่งเป็นชนพื้นเมืองเดิมของอินเดีย และพวกที่อพยพเข้ามาเช่น อารยัน มองโกลอยด์ เป็นต้น สำหรับบริเวณที่ถัดจากเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำภาคเหนือลงมา เป็นเขตที่เรียกว่าคาบสมุทรอินเดีย เพราะมีพื้นที่ที่ยื่นยาวลงมาในมหาสมุทร ในเขตคาบสมุทรนี้ พื้นที่ทางตะวันตกสูงกว่าทางตะวันออก ส่วนทางตอนกลางของคาบสมุทรเรียกว่าที่ราบสูงเดกกัน มีเทือกเขากั้นทางตะวันตกและตะวันออก พื้นที่ส่วนใหญ่แห้งแล้งเต็มไปด้วยภูเขาใหญ่น้อย มีแร่ธาตุ เช่น ถ่านหิน เหล็ก ทางตะวันออกเฉียงใต้ของที่ราบสูงเดกกันเป็นที่ราบกว้างใหญ่ เป็นที่อยู่ของชนพื้นเมืองอีกกลุ่มคือ พวกทมิฬ ซึ่งมีวัฒนธรรมและภาษาเป็นของตนเอง
Later.
ต่อมาพวกทมิฬบางส่วนที่อยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรอินเดีย ได้อพยพไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เกาะลังกาหรือประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน ในช่วงที่อินเดียและศรีลังกาถูกอังกฤษปกครอง จนกลายเป็นปัญหาความขัดแย้งทางเชื้อชาติระหว่างชาวทมิฬกับชาวสิงหล ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของศรีลังกามาจนถึงปัจจุบัน จากลักษณะพื้นที่ที่กว้างใหญ่ สภาพภูมิประเทศที่แตกต่างกัน การติดต่อคมนาคมภายในไม่สะดวก เพราะมีเทือกเขาใหญ่น้อยกั้นทางตอนกลางของภูมิภาค ทำให้แยกพื้นที่ออกเป็น ทางเหนือ ทางใต้ ผู้คนจึงไม่ค่อยเดินทางติดต่อกัน การอพยพโยกย้ายถิ่นฐานจึงมีน้อย
สภาพภูมิอากาศในเอเชียใต้ก็มีความหลากหลาย ทั้งหนาวจัดในเขตเทือกเขาหิมาลัย ส่วนบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุและที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคาจะร้อนจัดในฤดูร้อนและหนาวจัดในฤดูหนาว บริเวณคาบสมุทรจะมีอากาศสม่ำเสมอกว่า พื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตมรสุม ซึ่งมักเกิดพายุรุนแรง โดยลมพายุไซโคลนจะก่อตัวที่อ่าวเบงกอล แล้วพัดเข้าสู่ฝั่งไปถึงบังกลาเทศ ทำให้บริเวณนี้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมรุนแรง ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน แต่ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่และมีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย ทำให้ผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างต่อเนื่อง
พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองของเอเชียใต้ เอเชียใต้นะ โอเค ภูมิภาคเอเชียใต้มีพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองที่เจริญมาตั้งแต่อดีต จากหลักฐานทางโบราณคดีในอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ แสดงให้เห็นว่ามีผู้ปกครองที่อาจเป็นนักบวชหรือกษัตริย์ ต่อมาในสมัยพระเวท ชาวอารยันอพยพเข้ามาในเอเชียใต้แยกกันอยู่เป็นเผ่า มีผู้นำเผ่า ต่อมาเกิดเมืองและรัฐหลายแห่งที่มีผู้ปกครองของตน รัฐต่างๆถูกรวมเป็นจักรวรรดิในสมัยราชวงศ์เมารยะ ปี ดังนี้ ก่อนคริสต์ศักราชเด้อ สมัยจักรวรรดิคุปตะ นี่ และสมัยราชวงศ์มัมลูก และราชวงศ์โมกุล หรือโมคัล ที่เป็นมุสลิม สมัยจักรวรรดิโมกุล เริ่มต้นในคริสตศตวรรษที่ สิบหก ชาวตะวันตกแรกคือโปรตุเกส ชาวโปรตุเกส เดินทางเข้ามายังอินเดีย ต่อมาเอเชียใต้ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ภายใต้การปกครองของอังกฤษ อินเดียได้เรียนรู้ประชาธิปไตย แต่ก็มีส่วนทำให้เกิดความแตกแยกทางเชื้อชาติและศาสนาในอินเดีย ซึ่งรุนแรงมากขึ้นในคศ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เมื่ออินเดียได้เอกราชจึงเกิดการแตกแยกประเทศออกเป็นอินเดีย ซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวฮินดู ปากีสถาน และเป็นชาวมุสลิม ต่อมาในปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ปากีสถานตะวันออกได้แยกออกเป็นประเทศบังกลาเทศ ปัจจุบันประเทศในเอเชียใต้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และหลายประเทศมีปัญหาความแตกแยก ภายในทั้งจากสาเหตุทางการเมือง เชื้อชาติ ศาสนา และเศรษฐกิจ รวมทั้งปัญหาก่อการร้าย
หมู่บ้านเหล่านี้มีพื้นฐานเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเอง ชาวบ้านมีอาชีพหรือหน้าที่ตามวรรณะของตน เกษตรกรรมเป็นหน้าที่หลัก และมีอาชีพช่างฝีมือ เมื่อชาวมุสลิมอาหรับยึดครองอินเดียตอนเหนือในคริสตศตวรรษที่ แปด การค้าได้รับการส่งเสริมโดยเฉพาะการค้าภายนอกภูมิภาค โดยพ่อค้าส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม เนื่องจากชาวฮินดูนั้นไม่สามารถเดินเรือได้เพราะผิดกฎวรรณะ ในสมัยจักรวรรดิโมกุล เศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการเกษตร การค้า และอุตสาหกรรม โดยรัฐให้การสนับสนุน เช่น ให้กู้เงินซื้อเมล็ดข้าว เครื่องมือทางการเกษตร สร้างถนนเชื่อมทั่วจักรวรรดิเพื่อส่งเสริมการค้า และมีการส่งเสริมอุตสาหกรรม ทอพรม ผ้าฝ้าย ผ้าไหม โดยมีพ่อค้าชาวตะวันตกเข้ามาค้าขายด้วยจำนวนมาก ในคริสตศตวรรษที่ สิบแปด อังกฤษสามารถขยายการค้าและอิทธิพลในอินเดียได้ รวมถึงศรีลังกาด้วย เมื่ออินเดียตกเป็นของอังกฤษในกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ชาวอังกฤษได้เข้ามาลงทุนในกิจการไร่ชา ไร่ฝ้าย ไร่ฝิ่น ในอินเดียและศรีลังกา และนำแรงงานของชาวทมิฬจากตอนใต้ของอินเดียเข้าไปยังศรีลังกา ซึ่งกลายเป็นปัญหาเชื้อชาติในศรีลังกาในเวลาต่อมา รัฐบาลอังกฤษได้ใช้อินเดียเป็นแหล่งผลิตสินค้า และส่งออกไปยังยุโรป ต่อมารัฐบาลได้เข้ามาควบคุมทรัพยากรที่ดิน และการค้ากับต่างประเทศ มีการสร้างทางรถไฟจากเมืองท่าต่างๆ เมืองหลายเมืองถูกพัฒนาเป็นเมืองใหญ่ เช่น กัลกัตตา หรือโกลกาตาในปัจจุบัน บอมเบย์ หรือมุมไบในปัจจุบัน และมัทราส เป็นต้น
พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ ในช่วงสงครามเย็น อินเดียได้รับความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากสหภาพโซเวียต ส่วนปากีสถานได้รับความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากจีน แต่ประเทศส่วนใหญ่ในภูมิภาคนี้ยังคงประสบปัญหากับความยากจน และด้อยพัฒนาการด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุข ต่อมาหลังยุคสงครามเย็น เศรษฐกิจของเอเชียใต้ได้พัฒนาไปสู่ระบบเศรษฐกิจโลก ยุคโลกาภิวัตน์ ที่เป็นระบบทุนนิยมและการลงทุนข้ามชาติ หลายประเทศเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติ และมีการลงทุนของเอกชนในประเทศมากขึ้น แต่จำนวนประชากรที่มากโดยเฉพาะในอินเดีย ขณะที่ทรัพยากรธรรมชาติมีจำกัด และการพัฒนาที่ไม่ทั่วถึง ทำให้ธนาคารโลกประเมินว่า เอเชียใต้มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ยากจนที่สุดในโลก อินเดียเป็นประเทศที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมากที่สุดในภูมิภาค โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และอุตสาหกรรม มีเมืองใหญ่หลายเมืองที่มีความทันสมัย ซึ่งมีโรงงานอุตสาหกรรมประเภทต่างๆ แต่การพัฒนานี้ทำให้อินเดียเกิดปัญหาช่องว่างทางรายได้ระหว่างคนรวยกับคนจนมากยิ่งขึ้น รวมทั้งมีประชากรยากจนมากติดอันดับของโลก
ภูมิภาคเอเชียใต้ เป็นดินแดนที่มีผู้คนอาศัยอยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ความเจริญทางอารยธรรมและความอุดมสมบูรณ์ ทำให้มีคนต่างชาติอพยพเข้ามาอยู่ในเอเชียใต้อยู่เสมอ ทั้งด้านเชื้อชาติ ศาสนา และภาษา ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นปัญหาความขัดแย้งที่มีอุปสรรคต่อการพัฒนาการของเอเชียใต้มาจนถึงปัจจุบัน พัฒนาการทางสังคมที่สำคัญและเป็นรากฐานของสังคมอินเดียคือระบบวรรณะที่ตายตัวเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ระบบวรรณะมีบทบาททั้งทางศาสนา สังคม และการดำเนินชีวิตประจำวัน
พัฒนาการด้านสังคมที่สำคัญอีกประการหนึ่งของเอเชียใต้ คือ เป็นดินแดนที่เป็นแหล่งกำเนิดศาสนาและลัทธิที่สำคัญ เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระพุทธศาสนา และศาสนาเชน เป็นต้น ศาสนาและลัทธิเหล่านี้ได้เป็นรากฐานความเจริญทางอารยธรรมของเอเชียใต้ ทั้งในด้านศิลปะ วรรณกรรม กฎหมาย พิธีกรรม และการดำรงชีวิตของประชาชน ต่อมาเมื่อชาวมุสลิมเข้ามาปกครองอินเดีย ศาสนาอิสลามก็มีบทบาทต่อสังคมในเอเชียใต้เช่นกัน ศาสนาและความเชื่อเหล่านี้ยังคงมีอิทธิพลต่อประชากรเอเชียใต้มาจนถึงปัจจุบัน สังคมของเอเชียใต้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมีลักษณะโดยรวมเป็นสังคมชนบท สังคมเกษตรกรรม ครอบครัวเป็นหน่วยย่อยที่มีความสำคัญ ในบางพื้นที่มีความเป็นอยู่แบบเผ่า ทั้งนี้เพราะเอเชียใต้เป็นดินแดนกว้างใหญ่ มีความเจริญแตกต่างกัน บางชุมชนอาศัยอยู่ในป่า เทือกเขา ภูเขา บางประเทศที่อยู่ตอนในของภูมิภาค เช่น ภูฏาน ประชาชนยังรักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้ เป็นต้น ปัจจุบันประชากรส่วนใหญ่ของเอเชียใต้อาศัยอยู่ในชนบท ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ด้อยการศึกษา มีความคิดอนุรักษนิยม ศาสนาได้เข้ามามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คน ซึ่งเน้นความเรียบง่าย แต่ศาสนาที่แตกต่างกันก็เป็นสาเหตุความขัดแย้งสำคัญของเอเชียใต้ด้วยเช่นกัน